ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ดาร์เรนเบนเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะขายอาลีซงเบเกอร์ออกจากทีมอย่างแน่นอนนะครับถ้าหากได้ค่าตัว 80 ล้านปอนด์ ดูแล้วตอนนี้ลิเวอร์พูลของพวกเราก็จะต้องเข้าสู่ยุคใหม่อย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้ชม ในฤดูกาลหน้าโดยเหล่าบรรดานักเตะอายุน้อยที่สามารถก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดได้หลายต่อหลายคนจนทำให้ในตอนนี้ก็มีข่าวนะครับว่าผู้เล่นแกนหลักของลิเวอร์พูลบางคนก็มีโอกาสที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลตามเจอร์เก้นคล็อปนะครับในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ และในวันนี้ทางด้านของดาร์เรนเบนนะครับ ก็เชื่อว่ามีความเป็นไปได้นะฮะที่ลิเวอร์พูลจะปล่อยตัวอาลีซงเบเกอร์ออกจากทีมถ้าหากได้ข้อเสนอที่น่าสนใจยื่นเข้ามาให้นะครับ โดยล่าสุดนะครับทางด้านของดาร์เรนเบนก็ไปออก ในรายการช่องทางทสปอร์ตนะครับเขาก็ไปแสดงความคิดเห็นของตัวเองนะครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลในยุคใหม่นั้นมาถึงแล้ว มันก็เป็นธรรมดานะครับที่ผู้เล่นชุดเก่าบางคนจะต้องย้ายออกจากทีมไป โดยฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลก็เสียผู้เล่นตัวหลักไปหลายคนเหมือนกันหลังจากจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลก็น่าจะเสียผู้เล่นตัวหลักไปหลายคนออกจากทีมไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่เห็นเนี่ยตัวผมมองว่า1เตียโกอาคันทาร่า2โจเอลมาติปในส่วนของโมซาลานั้นก็ยังไม่มีความแน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของตัวของซาลาเช่นเดียวกันและมีโอกาสที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ แต่สำหรับผมนั้นมองว่า อลิซงเบเกอร์นะฮะน่าจะเป็นผู้เล่นอีกหนึ่งคนที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลสูงมาก ใช่อลิซงเบเกอร์ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลก แต่ตอนนี้ตัวเขานั่นอายุ 31 ปีแล้วนะฮะและอยู่ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนานถึง 6 ปีเต็มและลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วถึง 255 นัดและคว้าแชมป์กับลิเวอร์พูลได้อย่างมากมายซึ่งผมมองตรงนี้แหละมันอาจถึงเวลาแล้วนะครับที่อาลีซงเบเกอร์อาจจะเลือกที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ถ้าหากมีข้อเสนอจากทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ยื่นเข้ามานะครับ โดยลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ซื้ออลิซงเบเกอร์เนี่ยมาจากโรม่าในราคา 67 ล้านปอนด์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงมากในเวลานั้น และผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลอาจจะยอมรับข้อเสนอจำนวน 70-80 ล้านปอนด์ในเรื่องการย้ายทีมของอลิซงเบเกอร์ อย่างแน่นอนนะครับถ้าหากมีข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาจริงๆและผมก็มองว่าข้อเสนอจำนวน100 ล้านปอนด์นั้นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันถ้าหากว่าเป็นข้อเสนอจากทีมในลีกซาอุดิอาระเบียนะฮะ และที่สำคัญที่สุดก็คือการแจ้งเกิดของเควินเคโลเฮอร์ผู้รักษาประตูตัวสำรองในวัย 25 ปีที่ตอนนี้กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่อลิซงเบเกอร์บาดเจ็บนะครับซึ่งนั่นแหละจะทำให้ลิเวอร์พูลอาจจะไม่เกิดความกังวลอีกต่อไปแล้วในการหาตัวแทนของอลิซงเบเกอร์ ซึ่งถ้าหากขายออกไปจากทีมที่กำลังมีราคาที่ดีอยู่ณตอนนี้ในตลาดก็มันก็สมเหตุสมผลนะครับ และลิเวอร์พูลอาจจะให้เควิน เคลเฮอร์นั้นขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งแทนอาริซงเบเกอร์ไปแบบยาวๆ ซึ่งแน่นอนว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ และผมก็มั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะปล่อยอลิซงเบเกอร์ออกจากทีมไปอย่างแน่นอน ถ้าหากมีข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ยื่นเข้ามานะครับ นี่คือความคิดเห็นของดาเรนเบนนะครับ โดยเขามองก็คือทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียนะครับข้อเสนอจำนวน 70 80 ถึง 100 ล้านปอนด์เนี่ย ก็มีแค่ทีมในลีกซาอุนะครับที่จะซื้อได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะ มาร์ติน คีโอนนะครับตะลึงฟอร์มการเล่นของซาร่า โดยหลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาลงเล่นก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ ซาร่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะในเกมที่พบกับแมนซิตี้นะครับเขาลงมาเป็นตัวสำรองนะครับและ เกมรุกลิเวอร์พูลบู๊วาบน่ากลัวขึ้นเลย หลังจากนั้นนะครับก็ ยิงได้1ประตูกับอีก3แอสซิสต์ในเกมพบกับสปาร์ตาปรากนะฮะในศึกยูโรปาลีก โดยปีกในวัย31 ปีนะครับ ก็ฤดูกาลนี้ยิงแล้ว 20 ประตูกับอีก 13 แอสซิสต์นะครับจากการลงเล่น 31 นัดให้กับลิเวอร์พูลนะฮะ มาร์ตินโยเนี่ยประทับใจฟอร์มการเล่นของซาร่าแนวรุกของลิเวอร์พูลอย่างมากนะครับ โดยซาร่าเป็นนักเตะคนแรกของลิเวอร์พูลด้วยนะฮะที่ยิงได้ 20 ลูกขึ้นไปเป็นฤดูกาลที่ 7 ติดต่อกัน โดยมาร์ตินคีโอนตำนานไอ้เป็นยาอาร์เซนอลและเป็นนักวิจารณ์จากต้องทอล์กสปอร์ตนะครับรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก โดยคีโอนกล่าวกับทางทอล์กสปอร์ตนะครับกับซาร่าไว้ว่า ตอนนี้ซาร่าอยู่ในช่วง peak ของฟอร์มการเล่น ตัวเลขของเขาโอ้มันบ้ามากจริงๆ เขาจะไม่หยุดยิงประตูเลยหรือไง ซาร่าเป็นการซื้อที่คุ้มค่าที่สุดของลิเวอร์พูลในความคิดเห็นของผมซาร่าคือแนวรุกที่ดีที่สุด เป็นการซื้อที่คุ้มค่าที่สุดลิเวอร์พูลจ่ายค่าตัวซาร่าไปเพียงแค่ 34 ล้านปอนด์เท่านั้น เมื่อพวกเขาดึงตัวซาร่ามาจากโรม่าในช่วงซัมเมอร์ปี 2017 ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาปีกตัวนี้ก็พัฒนาตัวเองกลายเป็นนักเตะระดับโลก และเป็นเครื่องจักรผลิตประตู และไม่มีท่าทีว่าฟอร์มจะตกลงไปเลยนะฮะ ก็ออกมาชื่นชมนะครับ ไม่มีตกจริงๆซาร่ายิงแล้ว 154 ประตู และทำได้อีกถึง 68 แอสซิสต์จากการลงเล่น 253 เกมในศึกพรีเมียร์ลีกจนถึงณตอนนี้ในอาชีพการค้าแข้งของเขานะครับ โหดสุดๆสำหรับซาร่านะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ พ่อของแข้งดาวรุ่งลิเวอร์พูลยอมรับความฝันสูงสุดของลูกชายนะฮะนั่นก็คือการได้เห็นลูกชายของเขาเนี่ยย้ายไปร่วมทีมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกทีมนั้นก็คือนิวคาสเซิลนะครับโอ้โห ลีคลาร์กนะครับพ่อของบ๊อบบี้คลาร์กนะครับดาวรุ่งคนเก่งนะฮะ ออกมายอมรับแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับว่าอยากเห็นลูกชายเนี่ยกลับไปสวมชุดขาวดำอีกครั้ง โดยลีคลาร์กนะครับประกาศว่านั่นมันเป็นความฝันสูงสุดของผู้เป็นพ่อที่อยากจะให้บ๊อบบี้คลาร์กดาวรุ่งของลิเวอร์พูลไปเล่นกับนิวคาสเซิลในอนาคตนะครับ โดยแข้งดาวรุ่งนะครับในวัย 19 ปีบ๊อบบี้คลาร์กทำผลงานโดดเด่นในการนี้นะฮะโดยลงเล่นไปแล้วถึง 11 เกมในทุกรายการนะครับ โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเขาประเดิมเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาและลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพนัดที่เอาชนะเชลซีนะครับและยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมยูโรปาลีกที่ลิเวอร์พูลเอาชนะสปาร์ตาปรากไป 6-1 ด้วยการยิงไป 1 ลูกและ 1 แอสซิสต์นะครับ โดยทางด้านของ ลีคลาร์กนะครับคุณพ่อของบ๊อบบี้คลาร์กนะครับ ตอนนี้นะฮะ ก็คง ออกมาเปิดเผยว่าอยากให้ลูกชายเนี่ยย้ายไปซบนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าผู้เป็นพ่อของเขาเนี่ยเคยเล่นให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับเป็นเวลาถึง 7 ปีนะฮะ ซึ่ง ก็อยากให้ลูกชายเนี่ยสักวันหนึ่งได้ไปสวมเสื้อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับโดยพ่อของ บ๊อบบี้คลาร์กหรือว่าลีคลาร์กเนี่ยไปกล่าวในรายการโทฟลี่ฟุตบอลนะครับ เขาบอกว่าผมไม่รู้ว่า จะมีพ่อลูกสักกี่คู่ที่เคยเล่นกับสโมสรแห่งนี้และผมโชคดีที่ได้ลงเล่นไปถึง 265 นัด ใครจะรู้บางทีผมก็อยากจะให้ลูกชายทำเหมือนกันกับผมนั่นก็คือการกลับไปเล่นกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพราะมีอลันเชลเลอร์เป็นไอดอลเป็นตำนานและที่นั่นคือ บ้านของผมหลังที่2ผมอยากให้ลูกชาย เพื่อไปเติมความฝันสูงสุดของผมนะครับ ก็อยากให้ลูกชายครับ ไปเล่นกับนิวคาสเซิลนะครับแต่ลูกชายจะชอบหรือไม่นะครับตอนนี้บ๊อบบี้คลาร์กนะครับโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับมีโอกาสนะครับในฤดูกาลหน้าอาจจะ มีโอกาสได้ลงเล่นมากขึ้นนะครับส่วนอาการบาดเจ็บนั้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับก็ น่าจะไม่ได้มีอาการบาดเจ็บ มากมายอะไรนักนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับ เราไปปิดท้ายกันข่าวนี้กันหน่อยนะครับข่าวตลาดการซื้อขายนักเตะนะฮะสื่อของแอลจีเรียยืนยันว่าลิเวอร์พูลกำลังติดต่อที่จริงจังในดีลของรายันไอซ์นูรีนะครับนักเตะที่เจอร์เก้นคล็อปแนะนำให้รีบไปคว้าตัวมาร่วมทีมนะฮะ รายงานล่าสุดนะครับเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเกี่ยวกับดีลการย้ายทีมของ รายันไอซ์นูรีนะครับฟูลแบ็กตัวเก่งจากสโมสรวูฟที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลกำลังเป็นหนึ่งในทีมที่แสดงความสนใจนะครับที่จริงจังในดีลการย้ายทีมของผู้เล่นในวัย 22 ปีรายนี้เป็นอย่างมาก และเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับเพื่อขอซื้อตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทัพอย่างแน่นอนในช่วงตลาดซัมเมอร์แต่ที่นั้นลิเวอร์พูลก็ยังมีคู่แข่งที่น่ากลัวอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีต่างก็กำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์ของ นักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ รายงานนี้มาจากลากาโจตาดูเฟนยานะครับซึ่งเป็นสื่อชื่อดังและมีความน่าเชื่อถือของแอลจีเรียบ้านเกิดของรายันไอนูรีก็ได้ออกมาตีข่าวนะครับว่าสายข่าวที่เราได้รับทราบมานั้นดูเหมือนว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลถือว่าเป็นทีมแรกที่แสดงความสนใจที่จริงจังนะครับในตัวของรายันไอนูรี และเราก็ดูดีว่าลิเวอร์พูลนั้นมีความตั้งใจจริงๆนะครับกับดีลนี้เป็นอย่างมากโดยพวกเขากำลังมองหาแบ็กซ้ายฝีเท้าดีเพื่อไปแทนที่ของเอ็ดดี้โรเบอร์สันในอนาคต และพวกเขารู้ดีว่ารายันไอซ์นูรีนั้นคือตัวเลือกที่เหมาะสมนะครับและเป็นนักเตะที่เจอร์เก้นคล็อปแนะนำให้ไปซื้อด้วยนะครับ โดยณตอนนี้นะเจอเก้นคล็อปก็ได้ออกมาแนะนำนะครับให้ทีมงานผู้บริหารลิเวอร์พูลชุดใหม่เนี่ยว่าควรที่จะเร่งไปคว้าตัวรายันไอนูรีเข้าสู่ทีมให้ได้เพราะเขาเป็นผู้เล่นที่ดีมากๆและก็เป็นนักเตะที่มีสปีดต้นอันยอดเยี่ยมและความเร็วของเขานั้นก็ไม่เป็นสองรองใคร และ ผมก็ได้สั่งการให้ทีมงานแมวมองไปติดตามดูฟอร์มนักเตะรายนี้มาแล้วสักพักใหญ่ๆนะครับเขาเป็นผู้เล่นที่ตรงตามสเปคที่ลิเวอร์พูลต้องการนะครับดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องดึงตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้ซึ่งแน่นอนนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าทีมงานลิเวอร์พูลชุดใหญ่ที่นำมาโดยริชาร์ดฮิลก็พร้อมนะครับที่จะติดตามนักเตะตามคำแนะนำของเจอร์เก้นคล็อปซึ่งก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นจะสามารถคว้าตัวรายันไอซ์นูรีเนี่ยเข้าสู่ทีมได้ตามที่เจอร์เก้นคล็อปแนะนำหรือไม่นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง คนที่เจอร์เก้นคล็อปมองไว้นะครับ ก็คืออยากให้ซื้อเข้ามานะครับไปดูฟอร์มนักเตะมาแล้วหลายนัดนะครับนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ 16 มีนาคมนะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวงการฟุตบอล สำหรับลิเวอร์พูลล้วนๆนะครับกับช่อง The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ